มาครับรถแห่รถตู้ลำโพงทำทุกอย่างครับรถ mix เสียงอันเนี้ยรถบ้านรถห้องน้ำรถห้องรับแขกรถพระอยู่ในคันเดียวหมดครับผมครับปะผมทำอะไรบ้างคันนี้ครับคันเนี้ย รถของพ่อวีรพงษ์วงศิลป์นะครับผมก็ทำการรื้อฝาเก่าออกหมดครับผมครับแล้วก็ทำอะไรล่ะครับผมครับมาดูตรงนี้ครับผม ตรงเนี้ย ผมไปทำเป็นห้องน้ำครับผมครับการไปทำเป็นห้องน้ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องทำการตัดพื้นครับเพื่อให้มันต่ำลงมาครับเวลาเราอาบน้ำเข้าห้องน้ำเนี่ยน้ำจะอะไรห้องครับลูกน้องก็แต่งใหม่ทำเหล็กใหม่ครับผมครับทีนี้ถังน้ำเนี่ย ผมก็มีถังน้ำมันเก่าที่บ้านครับผมครับผมก็เก็บมาใส่เลยครับผมครับเพราะว่าผมถามคนที่เคยทำเนี่ยเขาบอกว่าเหล็กเขาก็พับทำกล่องเอาทีนี้ผมมีถังนี้อยู่แล้วครับผมครับผมก็เอาถังหนึ่งไปถังน้ำถังหนึ่งอาจจะเป็นถังของเสียครับเนี่ยครับสองถังพอดีที่เรามาใส่บนรถโอ้โหรถห้องน้ำครับจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะครับผมครับคันนี้ถือว่าครบทุกอย่างครับทั้งห้องน้ำห้องรับแขกห้องนอนครับการแบ่งโซนครับผมครับประตูทางขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็แก้ไขใหม่ให้ขึ้นง่ายมากขึ้นครับผมครับห้องรับแขกเนี่ยดีนะครับหนึ่งละเจ้าภาพมาเซ็นสัญญาเนี่ยก็สามารถเข้าในห้องนี้ได้ครับผมครับหัวหน้าวงครับก็สามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ครับผมครับมีครบทุกอย่างในตัวจริงครับผมครับห้องรับแขกก็อยู่มาตรงนี้ต่อมาครับฝั่งนี้ ห้องนอนครับ ห้องนอนผมก็ทำให้2 เมตรเลยนะครับผมครับติดแอร์ให้ด้วยมีกั้นห้องทุกอย่างครับผมครับห้องนอนรับแขกเสร็จก็สามารถเข้ามานอนในนี้อีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นสำหรับคันนี้ครับห้องนอนไม่จบห้องพระอีกครับผมครับห้องพระก็อยู่ข้างนอกครับห้องพระก็จะหันหน้ามาฝั่งนี้ครับสำหรับห้องพระครับอยู่ห้องพระอยู่ฝั่งนี้ครับผมครับห้องพระก็คันนี้ก็จะเป็นตายตัวเลยนะครับผมครับสำหรับห้องคันนี้ ใครที่มาก็สามารถไหว้พระอะไรสำหรับคันนี้ครับผมครับก็เป็นจุดใหม่ๆครับที่เราทำขึ้นก็ถือว่ามีความท้าทายเยอะมากขึ้นครับผมครับแผ่นที่เราใช้ก็จะเป็นแผ่นโฟมที่เราใช้กับรถตู้ลำโพงครับที่เรามาใส่ครับผมครับนี่ครับตรงเนี้ยทุกห้องเราก็มีการกั้นห้องบดครับผมครับก็รอติดตามชมครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนครับนะผมเป็นคนทำก็ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะออกแบบมาเป็นรูปลักษณ์ไหนครับแล้วก็พยายามทำเต็มที่นะครับผมเพื่อรถคันนี้ตอบโจทย์ครับผมสำหรับใครที่ต้องการแบบรถเดินทางเงี้ยแล้วก็1คันเนี่ยมีอุปกรณ์หลายอย่างอยู่ข้างในแล้วก็มีห้องรับแขกห้องพักผ่อนถือว่าสำคัญมากสำหรับงานเวทีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับผมครับเพราะว่าเราเนี่ยหรือรถหมอลำเนี่ยไปงานทุกวันครับผมครับที่ยากที่สุดก็คือห้องน้ำผมแหละคนหนึ่งครับผมเข้าห้องน้ำยากครับผมครับกว่าจะเดินหาถึงไปถึงก็ต่อคิวคันนี้ ผมก็ทำการใส่ห้องน้ำในตัวไว้เลยครับผมครับแล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมต้องมีห้องรับแขกกันเนี่ย เวลามาเซ็นสัญญาครับผมเนี่ยโอ้โหตะโกนคุยกันครับเพราะว่าไม่ได้ยินว่าเสียงเพลงก็ดังแรงด้วยแรงด้วยครับก็มีห้องนี้เพิ่มเข้ามาแปลว่าเจ้าภาพมาจ้างดนตรีจ้างหมอลำด้วยเนี่ยก็สามารถมีห้องให้เราคุยกับเจ้าภาพไปด้วยครับผมครับอันนี้ผมว่าครับห้องนอนครับ ถือว่าเป็นหนึ่งห้องครับที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับนอนแล้วสบายแล้วก็ไม่ปวดหลังไม่ด้วยครับในการเดินทางก็ดีด้วยครับผมครับประมาณนี้สำหรับรถห้องน้ำรถห้องนอนรถห้องรับแขกรถห้องพระ4รถในคันเดียวเลยตามชมว่าจะเป็นยังไงสำหรับคันนี้ครับผม